สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ร้อยหกสิบห้า ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก วันนี้จะดัดแปลงที่คาดหัวสำหรับกล้อง โกโปร ให้เป็นที่คาดหัวสำหรับมือถือ โดยให้ใช้ได้แบบ two in one
อันนี้คือ เขาเรียกว่าที่คาดหัว สำหรับ ใส่กล้อง โกโปร นะ อันนี้สำหรับกล้อง โกโปร นะ ที่เขาเอากล้องมาใส่แล้วก็มีตัวล็อกตรงเนี้ย เนี่ยสองเนี้ย ผม แล้วผมจะเอามา แก้ไขแล้วก็เนี่ยติดมาอย่างนี้เลย แล้วก็มาสามารถคาดหัวได้ นะครับ แต่ถามว่ามันมีสำหรับ ใส่มือถือไหมมี แต่มันแพงกว่า ตัวนี้มันถูกกว่า ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาแล้วก็ดัดแปลงนิดหน่อย นะ ผมก็จะเอา แบตมาใส่เข้ามาตรงนี้ เอาแบตใส่ช่องนี้ไว้ นะ แล้วเราก็จะ จับ ใช้ตัวนี้จับเลยนะ เป็นปากกา ผมใช้ปากกาจับไว้ก่อน คือไม่ให้มัน ง้างออกมาไง ใช้ปากกาจับมันไว้ ไม่ให้มันง้างออกมา คือผมจะต้อง ที่ผมจะทำนะ ผมจะสตาร์ทเกลียวเข้าตรงนี้ไง แล้วก็เอานี่ล็อก ล็อกเข้า เข้ากับตัวนี้ไง นี่ไง เดี๋ยวถอดมาก่อน นี่ไง ผมจะสตาร์ทเกลียวข้างล่างนะ เพราะข้างล่างมันมีไม่มีรูเกลียวไง เราก็จะสตาร์ทเกลียวเข้าไปแล้วก็เพื่อยึดตัวนี้ นะ แต่ว่าพลาสติกตัวนี้มันจะ เดี๋ยวมันจะเกิดการขยาย เราก็จะทำการใส่อันนี้เข้าไป แล้วก็เอาตัวนี้มาจับมัน เป็นปากกาอันเล็กนะ แล้วเราก็จะมาจับมัน ไว้ไม่ให้มันขยายทางออก ไม่ให้มันทางออก นี่ไง นี่ อย่างนี้ จับไว้อย่างนี้ โอเค นี่ไง โอเค แล้วทีนี้เราก็จะสตาร์ทเกลียว นี่ไง เรามีตัวสตาร์ทเกลียวอยู่ เรามาวัดขนาด ของสกรูตัวนี้นะ สี่จุดเจ็ด มิล แต่ว่าตัวสตาร์ทเกลียวของของผมตัวนี้มัน โอ้ยนี่ตัวใหญ่ เอาตัวเล็ก ประมาณ สี่จุดเก้า สี่จุดเก้า เพราะฉะนั้นผมจะสตาร์ฟเข้าไปแค่นิดเดียวนะ ปกติต้องใช้สว่านนะ แต่ผมจะใช้คีมค่อยๆนะ เพราะมันเป็นพลาสติกนิ่มไง เราจะค่อยๆสตาร์ฟเข้าไปทีละนิดทีละนิดนะ โอเค แล้วทีนี้เราก็จะใช้ตัวสกรูมันเป็นตัวสตาร์ฟต่อนะ เนี่ยเราก็หมุนเข้าไป แต่ตัวนี้ต้องแน่นนะ ไม่ให้มันถ่างออก มันแน่นไปนะ เดี๋ยวผมใช้สตาร์ฟไปเลยนะ เพราะสกรูมันแน่นแล้วก็ มันไม่กินเนื้อไง มันแค่เบียดเข้าไป เราต้องใช้ตัวสตาร์ฟตัวนี้เข้าไปไม่เป็นไร อาจจะหลวมนิดหน่อย อ่ะทะลุละ เดี๋ยวเราก็จะเอามา เนี่ยมันมีเศษออกมาเยอะเลย ลองใส่ดูซิได้ไหม อ่าได้สบายเลยเนี่ย สบายแล้วเนี่ยดึงก็ไม่หลุดสบายแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป ถ้าลองขันดู โอ้ไม่ถึงสกรูสั้นไป นะ สกรูมันสั้นไปนะเดี๋ยวเราจะทำสกรูให้มันยาวขึ้น เนี่ยทำสกรูช่วงนี้มันยาวขึ้น เห็นไหม สกรูมันยาวจากนี่มาถึงนี่เลยนะสกรูมันอะเนี่ยยาวถึงนี่เลยเพราะฉะนั้นเราจะตัดพลาสติกตรงนี้ออก ประมาณนี้ ตัดทิ้งไปเลย นี่ไงเราจะใช้ตัวตัดตัวนี้นะตัวนี้ตัดเลย แต่เราตัดสุดไม่ได้นะเพราะตัดสุดเดี๋ยวเหล็กไปด้วย เราตัดแล้วเราก็หมุน ตัดทีละด้านนะ นี่ได้แล้ว นี่ไง สกรูเรายาวขึ้นแล้ว เรามาลองกันเลย แน่นแล้ว นะตัวนี้เดี๋ยวเราไปหาแหวนมาใส่ก็ได้ นี่ไงใช้ได้แล้ว เอามือถือมาใส่เลย อ่าเราได้แล้วแหวนอลูมิเนียมนี่ไง เอาแหวนอลูมิเนียมใส่ตรงนี้เอาเอาหันขึ้นมานี่ก็ได้นี่ไงเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นช่องไงเดี๋ยวมันจะพังพอเรามีแหวนอลูมิเนียมมาประคองแล้วมันจะไม่มีปัญหาเลยเลยนี่ไง ดูนะ พอดีเลย เนี่ยแน่นพอดีเลย แล้วตรงนี้ก็ไม่โผล่ด้วย ตรงนี้ต้องไม่โผล่นะ เพราะโผล่มันจะไปโดนมือถือ นะครับ เวลาเราตัดไอ้ตัวดำๆออกอะ มันไปไหนแล้วไม่รู้ เวลาตัดตัวดำๆออกอย่าตัดเยอะนะ ค่อยๆตัด นี่ไง ตรงนี้ต้องไม่โผล่นะ แล้วก็แน่นพอดี แล้วเราก็เอามือถือใส่ได้เลย แล้วเราก็เอากลับไป นี่ไง เวลาใช้กล้องกล้อง GoPro ก็เอากลับมานะ นี่ไง แค่นี้เอง เพราะมีเกลียวอยู่แล้วนี่ไง นี่ไง GoPro ผมก็ยังใช้ได้อยู่ นี่ไง ล็อกกล้อง GoPro GoPro ใช้ได้ two in one นะครับ เจอแล้วที่ตัดออกมา เยอะไปหน่อยแล้วก็ อันนี้ตอนนี้พอดีแล้วใส่แหวนอันนึงพอดีแล้ว แต่ถ้าของใครอย่าตัดเยอะเกินไปก็แล้วกัน อันนี้ต้องก็ประมาณ วัดดูก็ได้ จะได้จะได้ ชัวร์ๆนะ หกมิล ผมตัดออกหกมิลพอดี อ่า ห้าจุดห้าก็ได้ ตัดออก ห้าจุดห้า มิลก็ได้ พอดีเลย เป๊ะ ใส่แหวนอันนึงนะ แหวนตัวนี้ แหวนสองมิลนะ เนี่ยแหวนสองมิล ตัดออก ห้าจุดห้า มิล พอดี ครับผม อ่ะ ชุดคาดหัว GoPro ที่เรา ดัดแปลงให้มันใช้กับมือถือ มันใช้ได้แล้วนะ แล้วก็มันเจออยู่สองปัญหา นะครับ ปัญหาที่หนึ่งคือ ไอตัวสกรูล็อก กับตัวจับที่จับมือถืออ่ะ มันยาวเห็นไหมฮะ มันยาวมากแล้วมันจะไปโดนสันจมูกเรา ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่มันเกะกะไปนิดนึง นะครับ คือแบบนี้เราใช้ได้ทั้งกล้อง GoPro GoPro กับมือถือ คือมันหมุนจับขันฝั่งไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแก้ไขนะ เราก็จะเอาสกรูตัวนี้ทิ้งไปนะ เราเปลี่ยนสกรูใหม่ หรือใครจะตัดก็ได้นะ เนี่ยตัดให้สั้นตรงนี้ก็ใช้ได้แล้ว ใช้ลูกหมูตัด พอดีผมมีสกรูที่ ขนาดเท่ากันและความยาวเท่ากันด้วย ก็พอดีเป๊ะเลยนะ เนี่ยแล้วเราใส่เข้าไปแล้วใช้ไขควงขันให้แน่น นี่ไง นั่นละ ถ้าเราใช้กล้องเอ่อถ้าเราใช้มือถือเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลยนะ ไม่ต้องไปยุ่งมัน นี่ไง แล้วเราก็จับได้ นี่ไง เห็นไหมมันก็จะไม่มีอะไรมาโดนสันจมูกเราแล้ว อันนี้คือปัญหาที่หนึ่งนะอ่ะปัญหาที่สองคือ เวลาเราถ่ายแล้ว พอเราคาดหัวแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไง มันเงย พอเงยแล้วมันไปถ่ายท้องฟ้าไง มันจะไม่ถ่ายงานที่เราต้องการ เราจะต้องใส่ตัวนี้เข้าไป อันนี้เป็นโฟมนิ่มๆ หรือเป็นฟองน้ำก็ได้นะ ฟองน้ำแข็งๆ ตัดชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะ แล้วก็พอเราใส่เข้าไปปุ๊บ เอาตัวนี้ดันไว้ที่หน้าผากเรานะ ให้ดันมา นี่ไง ถ้าเราไม่ดันมันจะเป็นเมะ พอเราดันปุ๊บมันจะก้มนิดนึง นี่ไง มันก็จะพอดีถ่ายหน้างานเลย ก็ต้องลองปรับดูนะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สี่ ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบเตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า ที ดี เอส ของน้ำได้ สี่ พี พี เอ็ม
ผลการตรวจเช็คน้ำ อาร์ โอ จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีตะกัน ค่า ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่ง พี พี เอ็ม จึงเป็นเครื่องกรอง อาร์ โอ คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนเซลล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าเครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น ยี่สิบห้า เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง พี พี สิบ นิ้วทั้งหมด สี่ อัน แถมที่เปิดกระบอก สิบ นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง ห้า เครื่องสุดท้าย ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา สอง ปีหรือมากกว่าเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้
สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ